ล่าสุด ล่าสุดสสสิริน สงวนสิน ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะฮะเพราะฉะนั้นข่าวลือที่บอกว่าเป็นรายงานข่าวจากก้าวไกลเป็นรายงานข่าวจากคนใกล้ชิดเป็นรายงานข่าวจากตรงนั้นตรงนี้เนี่ยตัดทิ้งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เเพราะว่าเจ้าตัวชี้แจงแล้วเนื่องจากว่าหลายอย่าง นะฮะคำชี้แจงของเจ้าตัวกับรายงานข่าวมันไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงกันค่ะ
ฉะนั้นเราต้องยืนยันจากคำชี้แจงของเจ้าตัวนี่เป็น Facebook ของคุณสิริน
สงวนสินค่ะ
น้องมิ้วไป ไปตรวจสอบดูแล้วนะฮะคุณสิรินสงวนสินนี่เป็นใครมาจากไหนยังไงฮะ
เป็น
ขอเล่าให้ฟังก่อนฮะ
อ๋อประวัติประวัติเหรอคะปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ใช่ใช่ฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ ลูกเต้าเหล่าใครนะฮะ ทำธุรกิจอะไรนะฮะ
ทำธุรกิจนำเข้ารถยนต์ญี่ปุ่น ก็คือ
อืม
Honda นะคะ Honda ปิ่นเกล้ากรุ๊ปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแล
อ๋ออ่ะอ่ะ
Honda ปิ่นเกล้ากรุ๊ป
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นำเข้าฮะเป็น dealer เป็น dealer นะฮะวันนี้
อืม
dealer รับรถจาก Honda Automobile ประเทศไทยมาขายนะฮะอ๋อปิ่นเกล้าใช่ไหม Honda ปิ่นเกล้า
ใช่ค่ะ
ปิ่นเกล้ากรุ๊ปเนี่ยแสดงว่าต้องไม่ใช่มีมีแค่สาขาปิ่นเกล้าถ้าเป็นตัวแทนจำหน่าย Honda นะฮะน่าจะมีหลายสาขา
ใช่ Honda ปิ่นเกล้ากรุ๊ปนะคะ
ตระกูลสงวนสินนะฮะ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เหรอฮะ
คุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณแม่คุณสะสามน คุณพ่อดรสมนึกสงวนสินนะคะ
อืม ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นผู้มีอันจะกินอยู่
ค่ะ
นะฮะเป็นคุณพ่อเป็นนักธุรกิจ เอาละทีนี้ไปดูรายละเอียด Facebook ของเจ้าตัวที่ชี้แจงนะฮะอ่านให้หมดเลยนะฮะ
ที่โพสต์ล่าสุดนะคะขึ้นต้นประโยคด้วยผมขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ก่อนอื่นต้องขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดและพี่น้องประชาชนที่ผมออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่ปรากฏเป็นข่าวล่าช้า เนื่องจากผมประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยศีรษะแตก จึงใช้เวลาสองวันที่ผ่านมาในการรักษาตัวผมเสียใจอย่างมากในสิ่งที่ทำลงไป ผมขออภัยคุณเอ เป็นนามสมมตินะคะ ก็คือแฟนสาว
ครับ
ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ของคุณเอ และขออภัยพี่น้องประชาชนที่เลือกผมเข้ามาทำหน้าที่สส ที่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง จากนี้ผมยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย และการสอบสวนวินัยจากพรรคก้าวไกล และจะน้อมรับผลที่ตามมาจากการกระทำที่ปราศจากความยั้งคิดของผมโดยดุษฎี เพราะความเป็น นึกผิดและขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทุกคนด้วยใจจริง สิรินสงวนสินค่ะ
ฮะ ก็มีรายงานข่าวเข้ามา ของเดิมเนี่ยว่าทางตำรวจสภ.บ่อวินศรีราชาจังหวัดชลบุรีจะเชิญทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเนี่ยนะฮะมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันในวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมนะฮะแต่ว่ารายงานข่าวบอกว่าอาจจะร่นขึ้นมาอาจจะเป็นการคุยกันวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะบรรดาผู้สื่อข่าวก็ต้องต้องเฝ้าสภ.บ่อวินตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เฝ้าก็พยายามติดต่อทั้งคุณสิรินแล้วก็ฝ่ายหญิงเองแต่ตอนนี้ฝ่ายหญิงนะคะว่าติดติดต่อไม่ได้นะคะ
นะ ครับ
ค่ะ
ฮะ คือเรื่องแบบเนี้ย โลกโซเชียลเขาก็ชอบนะใช่ไหมฮะน้องมิวฮะ
อืม
โลกโซเชียลเขาก็ชอบมีการตั้งคำถาม เยอะพอสมควรแหละ
ค่ะ
นะฮะ ว่า ทำไมถึงต้องไปลงไม้ลงมือกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คงจะเป็นช่วงที่ มีการประชุมสัมมนาพรรค
ค่ะ
ก้าวไกลนะฮะที่
ที่ชลบุรี
พัฒนาสปอร์ตคลับซึ่งเป็นสนามกอล์ฟของคุณธนาธรนะฮะที่ชลบุรี แล้วก็ เห็นว่า เอ๊ะ คุณสิรินนี่ คุณสิรินอธิบายไหมฮะว่า คบหาดูใจกับ สุภาพสตรีเนี่ย นานหรือยัง
ไม่ได้อธิบายค่ะไม่ได้อธิบายไม่ได้อธิบาย
ไม่ได้อธิบาย เพียงแต่เพียงแต่ว่าข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าคบหาดูใจกันเดือนกว่าประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนอะไร
ค่ะ
อย่างไรนะฮะ